ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วเนาะ ใช้เวลา ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ก็ดึงจากไอตัวเคราชุดเก่ามันนะคะ แล้วก็เอามาวางพาด แล้วก็เริ่มต้นจากตรงนี้ค่ะ มัดนะคะ แล้วก็ สอดม้วนเกลียวแบบในคลิปวิดีโอที่ ทำให้ดูนะคะ มันก็จะมี ความว่างอยู่ประมาณนี้มองแล้วเห็นลอดผ่านเนาะ เวลา รดน้ำ เจอแดดเจอแสงเครามันถึงจะไม่เน่าดำนะคะ แล้วก็ต้องอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้อับลมอับแสง เขาถึงจะโตได้นะคะ เคราเขียวจะชอบแดดน้อยกว่าเคราเทานะคะ ต้องหาพื้นที่ ในการห้อยแขวนให้ดีๆนะ ทีนี้เราก็เก็บความเรียบร้อย เพื่อนๆอยากจะตัดไอ้ตรงดำๆก็ไล่ตัดออกเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็รอ ส่วนข้างล่างมันยาว พอเลี้ยงได้สักหลักปีอะค่ะ มันจะหนาขึ้น ตัวนี้จะใช้เวลา ฟูค่อนข้างช้ากว่าเคราเทานะคะ พอมันเริ่มหนาขึ้นเหมือนตรงโซนเนี้ยค่ะ โซนเนี้ยหนาแล้วนะ เราก็เด็ดลงมาขยายให้เป็นแบบนี้นะคะ ขยายให้เป็นแบบนี้ มันก็จะแตกขยายออกเรื่อยๆ ถ้าเขามันเบียดกันนะคะ มันจะไม่ค่อยโตนะ มันจะเน่าด้วยนะคะ เคราเทาก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเบียดกันมากๆอ่ะ เวลาเส้นแขนงอ่ะ มันไม่มีจุดที่มัน ให้มันขยาย มันก็จะเล็กๆ เล็กๆ มันไม่ค่อยโตนะคะ จะต้องสางแล้วก็หมั่นขยายออกเนี่ย สักพักมันก็จะแตกพวกอย่างเงี้ยค่ะ บางทีจุดดำๆจุดเล็กจุดน้อยพวกนี้มันยากที่จะตัดเป็นชิ้นๆนะคะ ก็ไว้แบบนี้แหละไม่เป็นไรนะ เพราะเราดูรวมๆแล้วว่ามันสวย เพราะว่า ถ้าเราเลี้ยงไว้ประดับไม่ได้เลี้ยงไว้ขายนะคะ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะ คือเพื่อนๆไม่ต้องไปกังวลเรื่องว่า มันมีเส้นดำของเราก็มีนะคะ บางทีการถ่ายรูปเรื่องของแสงเรื่องของเงา บางทีมันทำให้มองไม่เห็น บางทีความชัดของกล้องมันไม่ได้เห็นว่าดำขนาดนั้น แต่คือถ้าเขาเป็นธรรมชาติของเขาเขาก็ดำเป็นธรรมดานะคะ ดำบ้างนะคะ แต่ส่วนที่งอกมาใหม่ก็จะแบบนี้ค่ะ มันก็จะไม่ได้ดำตลอดเส้นเนาะ การเลี้ยงเขาให้สวยต้องใช้เวลานะคะ เราว่า อย่างน้อยๆ6 เดือนนะสำหรับมือใหม่นะ ถ้ามันไม่ตายนะ ถ้ามันไม่ตาย ก็คือรอด แล้วก็สามารถขยายได้เรื่อยๆนะคะ เนี่ยสวยแหละ นี่เคราเขียว เคราเขียวทั้งเส้นเลยนะ น่าจะ3 เมตรกว่านะคะ3 เมตรกว่า อ่ะ เดี๋ยววันหลังค่อยขึ้นปีนแนวชายคาแล้วก็ค่อย รื้อเอามาร้อย น่าจะได้อีกสักเส้น เส้นใหญ่ๆ ตัวนี้เอามาจากแนว รั้วแนวนั้นนะคะ แนวรั้วเป็นเคราเขียวชุดแรก ที่เลี้ยงใส่ไอตัวครอบสายไฟอะ แบบนั้นนะเนาะแต่ว่าปีนี้มันไม่ค่อยสวยแล้วก็เลยเปลี่ยน เนี่ยค่ะ ข้างในมันเน่าดำนะไอ้ข้างบนบนเนี่ย ที่อยู่ตรงจุดอับลมอับแสงต้องเปลี่ยนนะคะ